เอาสำหรับท่านไหนที่จะสั่ง ฟันรองปัตตาเลี่ยนเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดนี่นะครับเหลือน้อยแล้วช่วงนี้เพราะว่า ช่างตัดผมสั่งไปหลายชุดแล้วตอนนี้เหลือน้อยเต็มที่แล้วนะครับบอกกันไว้ก่อนนี่ ก็จะสลับสี แต่ว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดนี่ อาจจะมีสีเหลืองสีฟ้าน้ำเงินเขียว สลับกันไปแต่ว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดมีครบแน่นอนเลยสำหรับ หลายท่านที่ถามเข้ามานี่เอาไปใช้กับตัวตัดนะครับใช้ได้กับทุกตัวตัดทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเป็นมาตรฐานของฟันนะครับ นี่เลยก็เป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดแจ้งข่าวกันให้ทราบตอนนี้เหลือน้อย เพราะว่าหลายท่านสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับนี่ก็มารีวิวให้เพราะว่าไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมก็ นานเหมือนกันนะครับ กำไรที่ได้ก็เอาไปสร้างร้านตัดผมให้ชาวเขาอย่างที่บอกนะครับส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ก็มีอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเล็กๆใหญ่ๆ จนเล็กถึงใหญ่จนถึง ไม่ว่าจะเป็นปัตตาเลี่ยนจนถึงเก้าอี้ตัดผม เตียงสระผมอะไรก็มีหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมเสื้อคลุม หวีแปรงอะไรมีหมดเลยนะครับผมก็ ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงท้ายคลิปนี้เลยนะครับสอบถามเข้ามาพูดคุยได้ว่าต้องการอะไรเล็กๆน้อยๆใหญ่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ไว้เลยครับ